เบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดของทุกสิ่ง โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม นักกฎหมายที่ดี นักกฎหมายที่ปฏิบัติตามกฎหมาย เป็นเบื้องต้นของนักกฎหมายที่ดี นักกฎหมายที่ธำรงความเป็นธรรม เป็นท่ามกลางแห่งนักกฎหมายที่ดี นักกฎหมายผู้แก้กฎที่ไม่เป็นธรรมให้เป็นธรรม เป็นที่สุดแห่งนักกฎหมายที่ดี นักอุตสาหกรรมที่ดี การสร้างสรรค์เป็นเบื้องต้นแห่งนักอุตสาหกรรมที่ดี มาตรฐานสูงเป็นท่ามกลางของนักอุตสาหกรรมที่ดี ความเชื่อถือได้ คือที่สุดแห่งนักอุตสาหกรรมที่ดี นักบริหารที่ดี นักบริหารผู้กระจายส่วนอย่างเหมาะสม เป็นเบื้องต้นของนักบริหารที่ดี นักบริหารผู้นำสู่ความสำเร็จ เป็นท่ามกลางแห่งนักบริหารที่ดี นักบริหารผู้ประสานประโยชน์สุขทุกฝ่าย คือนักบริหารที่ดีที่สุด แพทย์ที่ดี แพทย์ผู้บำบัดทุกข์ เป็นเบื้องต้นของแพทย์ที่ดี แพทย์ผู้บำรุงสุข เป็นท่ามกลางแห่งแพทย์ที่ดี แพทย์ผู้ยกระดับคุณภาพชีวิต คือแพทย์ที่ดีที่สุด